ก็ week ที่แล้วถือว่าเป็นการได้ฝึกซ้อมวางแผนเตรียมสนามค่ะ แล้วก็แต่ว่าจะแตกต่างตรงที่แมตช์ที่ สอง จะเป็น Stableford ซึ่งไม่เคยเล่นไม่เคยมีเกิดขึ้นในแมตช์ของรายการประเทศไทยเลยค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะค่ะก็น่าสนุกมากเลยนะคะ ที่เท่าที่แบบอ่านดูก็คือเออคิดว่าแมตช์นี้ต้อง make birdie ให้ได้มากที่สุดอะค่ะ แต่ว่าก็ต้องห้ามห้ามเสียด้วยเหมือนกันเพราะว่าเสียเราจะโดนลดคะแนนค่ะ แต่ว่าถ้าหลุมไหนมีโอกาสทำอีเกิลได้ก็ต้องทำค่ะ ต้องทำให้ได้ค่ะอีเกิลเพราะว่าจะได้แต้มสูงมากขึ้น ก็ตามจริงไม่ไม่อยากตั้งเป้าไว้มาก เพราะว่าแมตช์ที่แล้วค่อนข้างเอ่อไม่เป็นไปตามเป้า แต่ว่าอยากโฟกัสที่routine ของตัวเองมากกว่าค่ะ ถ้าหลุมไหนทำได้ก็ทำหลุมไหนทำไม่ได้ก็ save ไว้ก่อนค่ะ ค่ะก็แฟนๆที่อยากมาชมก็สามารถชมได้ทาง True Sport ห้า นะคะ สนุกแน่นอนค่ะ เพราะว่าไม่เคยมีแมตช์แข่งขันไหนจัดแบบนี้เกิดขึ้นเหมือน Trust Golf แน่นอนค่ะ เพราะว่า Asian Tour ด้วย แอล อี ที ด้วย แล้วก็มีโปรคนไทยได้เล่นด้วยค่ะ เป็น mix ที่แบบว่าเหนือความคาดหมายแน่นอน เราเดาไม่ออกเลยว่าใครจะได้แชมป์ค่ะ แมตช์นี้น่าสนุกมากค่ะ ก็ฝากติดตามเชียร์ แล้วก็มาชมได้ที่สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับวอเตอร์ไซด์นะคะ ฝากฝากแฟนๆเชียร์นักกอล์ฟสาวไทย แล้วก็โปรผู้ชายไทยของเราด้วยค่ะ